สวัสดี YouTube นะครับผมวันนี้มาอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า วินสโมค อิจิจิ นั่นเองนะครับผมเป็นสายหมัดสีแดงนะครับ เจอมาหกหกเออเป็นตัวละครที่ใหม่หรือเปล่า ใหม่แหละ <laughs> ส่วนเส้นเหรียญนะฮะจะใช้เป็นสองลูฟี่นะฮะจะเป็นลูฟี่ สองปีนี่ลูฟี่สองปีครับกับลูฟี่บอลแมนนะครับ อันนี้เพิ่งเวลแปดสิบมาสักพักนะป่ะดู gameplay มาครับผมตาแรกนะฮะกับตัวละครอิชิจินั่นเองนะครับถือว่าผมว่ามันเป็นตัวละครที่เล่นยากตัวหนึ่งเลยนะ เออมันต้องมันต้องมี skill play แล้วก็ใช้ความคิดในการเล่นสูงมากเลยนะผมว่า เออมาเราดึงลงสองก่อนนะครับ ใครมานั้นกราฟเหรอมาเราสู้กราฟไปดูดีกว่าไหวหรือเปล่า เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นภูมิแพ้นะอากาศเปลี่ยน เออโอ้โห ที่เข้าทีละสามร้อยเออโดน skill นี้เรียบร้อยครับสู้การได้นะตัวนี้เอาจริง skill play ดีๆหน่อยนะครับหลบอะไรได้ก็ง่ายแล้วเออโอ้โหล้มก่อนว่ะ ยังไงยังไงเอ่ยอุ้ยเออโอ้ยโอ้โห เขาอันนี้ใส่เรานะครับพอ knockback เรากระเด็นเลยเราหนีก่อนดีกว่า เดี๋ยวก่อนหนีก่อน อันนี้หมดนะครับเสริมแกร่งหมดนะครับโดนแช่แข็งนะไอตัวนี้ถ้าไม่มีเสริมแกร่งนี้ติดสถานะนะครับ เพราะฉะนั้น skill หนึ่งเขาสำคัญมากๆเลย แต่เราย่น skill สองอะทำไมไม่รู้ มีเซตเหรียญแค่นี้ไม่ได้ทำอะไรไว้เลยนะครับ <laughs> เออโดนไปดิแต่ก็ยังแรงอยู่นะเห็นไหม เออเซตเหรียญเนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำไว้เลยผมไม่ได้แบบว่าทำเจาะจงอะไรขนาดนั้นอะผมไม่ใช่สายหมัดอะ <laughs> ผมไม่ใช่คน main หมัดนะผมเล่นวิ่งอะผมไม่ค่อยได้ทำเหรียญโอ้ยแตกเลยโคตรแรง โอ้โหโดนอะไรอาร์เซโอ้โห อาร์เซนี่ตึงนะแต่ละคนเคยเคยเจอเคยเล่นด้วยกันอยู่ตึงมาก มา แต่เรารอเกิดอิจิเลยนะครับตอนนี้ทีมเราไม่มีสายวิ่งเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้ต้องกันธงอย่างเดียวนะฮะได้ไหมเอ่ยสามธง ความจริงถ้าเอาชนะชัวร์ๆนี่สี่ธงน่าจะดีกว่านะครับปึ๊บมาดิ เออ เออ อย่างแรงเอาอุ้ยโอ้โหเพื่อน ไม่เป็นไรไอตัวนี้นี่ตีเอ่อสิ่งกีดขวางที่ศัตรูสร้างมาแรงขึ้นด้วยนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอออือเชอะเรียบร้อยครับโอ้ลาดอย่างเดียวเรารอลาดอย่างเดียวกดยิ้มไปหนึ่งที ไหนมีใครมาอีกไหม เราดูข้างบนดีกว่าข้างบนเขาทำอะไรกันนะดึงธงได้ไหมตัวนี้ใครวะ เอ้ยซาโบ เออ โอเค โอเคเดี๋ยวเรารอช่วยเพื่อนดีกว่านะครับไม่ถ้าไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าไม่ไหวต้องช่วยต้องช่วยแล้ว <laughs> ไม่ช่วยไม่ได้แล้วรอก่อนปึ๊บเพื่อนอย่านะโอ้โหเอ้ยดีนะเมื่อกี้นี้เราทะลุสิ่งกีดขวางนะนี่ไง เคาน์เตอร์ก่อนหล่นก็โดนได้เรียบร้อยโอเคครับเราไปดูอุ้ยตรงนู้นโดนดึงกว่าใครวะน่ะ แชงเหรอ แชงไหวไหมเนี่ยเราเรากับแชงไหวปะวะเราโซนก่อนนะครับ อุ้ยข้างข้างบนข้างบนนี่โอ้มันล้มว่ะ แย่แล้วชิบเป่งแล้วไม่มี skill นี่ไง skill หนึ่งมาแล้วเดี๋ยวเราลอง sparking ใส่หน้ามันเลยนะ เออ เออโดนใครชิริวชิริวตัวไหนเนี่ย ชิริวตัวเก่าเอาดิเอาดิเออแตกไปดิแตกไปดิชิริวเออ <laughs> เรียบร้อยครับตาแรกชนะไปนะครับสี่ต่อหนึ่งนะครับโอเค ไปเดี๋ยวเราไปดู gameplay ต่อไป กันเลยนะจ๊ะโอ้ยจะไม่ออก ไปดู gameplay ต่อไป จะบอกเลยนะว่าไอ้ตัวนี้นี่ถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่เป็นงานนี่เล่นยากมากเลยนะเอาจริงเพราะว่ามันต้องอยู่ข้างหลังไอ้เพื่อนไงมันไม่มีคนดึงธงก็ไม่มีคนกันธงไม่มีคนดึงธงก็แพ้นะครับเออ แต่หมัดนี้ผมไม่ชอบตรงนี้แหละเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้อะครับเพราะว่ามันมันมันแบบว่าคิวได้อย่างเดียว เออโดนใครบ้างวะน่ะอุ้ยโอ้โห โอ้โหไอตัวนี้ไอตัวนี้เราสู้ยากเหมือนกันนะถ้าไม่มี skill อะต่อยอย่างเดียวถ้าเกิดว่าเขาหลบแม่นๆนี้ สู้ยากมากเลยนะครับ เออชิบเป่งแล้วประธานมาอุ้ยเดินมาชนทำไมวะเนี่ยเอ้ยมาละสองตัวละชิบหายอุ้ย skill มาไววะเออเราลบสามฮิตเขาไปก่อนนะครับได้ไหมเนี่ยหรือเราล้มก่อนวะ เอ้ยโอ้โหอุ้ยชิบหายละชิบหายละโดนไปดิ เราจะแตกว่ะทุกคน เอาไงดีเฮ้ยเออออกมาก่อนขอออกมาก่อนเรา skill มึงโดนกูแน่เออเออเรียบร้อย <laughs> สู้สีเขียวง่ายมากเลยนะตัวนี้เอาจริงมี skill ได้อยู่นะครับแต่ตอนนี้ต้องมีคนมาดึงธงกับเราแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีสายวิ่งเลยทีมเราเออ นี่กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมเนี่ยตัวเดิมไหมเนี่ยอุ้ยโอ้โหโดนเลยว่ะใครวะเนี่ย ใครนู้โอ้จาก จี เอ็กซ์ นะครับผมเกิดมาอีกทีหนึ่งมา เราดูซิเราไปไหนได้ตรงกลางได้ไหมใครนุอยู่อ่ะมา ขอแก้มือดิใครนุ อึ๊บ นี่โดนหลอกไปดิโดนหลอกไปดิเดี๋ยวเราโล่ไม่มีแล้วว่ะอันนี้ รอ skill หนึ่งก่อน มาดอนไปแล้วโดนเราเรียบร้อยนะครับหนึ่ง kill โอเค เราช่วยเพื่อนก่อนนะครับตอนนี้สายวิ่งเราไม่มี <laughs> ไม่มีสายวิ่งแล้วนะครับผมเราก็ต้องช่วยๆกันก่อนตอนนี้ข้างล่างใครเอ่ย ใครเอ่ยตรงนู้นโล่งนี่หว่าไม่มีใครนี่หว่าแต่ใครเดินมาซาโบมา ซาโบมานะครับเดี๋ยวเรารอ skill ก่อนเดี๋ยวเราสู้ได้แน่นอนนะครับซาโบ อุ้ยแต่เลือดเราแค่นี้เองว่ะรอก่อนรอก่อน รอก่อน เอออุ้ยโอ้โหเขาเคาน์เตอร์ว่ะเคาน์เตอร์เราวะใช่ไหม skill หนึ่งอึ๊บโอ้โหหลบได้อีกพิ้วเลยขนาดนั้นนะอุ้ยโอ้โหเดี๋ยว skill สองเราจะมานะครับไวมากตัวนี้ เออ มา เดี๋ยวเรารอก่อนรอก่อนรอเขาสักแป๊บหนึ่งรอจังหวะก่อนนะครับข้างบนข้างบนนัวเนียมากช่วยก่อนอึบเรียบร้อยโอเคซันจิแตกไปนะครับ เรารอ skill ก่อนรอ skill แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวดู map ด้วยนะฮะตัวนี้เล่นอย่าลืม map นะครับไม่ว่าจะตัวไหนก็ต้องห้ามลืมดู map นะครับ ซาโบจะแตกแล้วขอไปลาดหน่อยแล้วกันเรียบร้อยโอ้ เฮ้ยแต่มันเบาจังวะทำไมมันเข้าแค่นี้เองอ่ะลดความเสียหายเหรอหรือว่าตัวเราเบาอยู่แล้ววะไม่ดิมันตัวนี้มันไม่เบานะผมเจอคนอื่นเล่นมันแรงมากแต่ทำไมตัวผมเล่นมันเบาอย่างวะ <laughs> ผิดพลาดตรงไหนวะเนี่ยเออเออจังหวะนัวเนียชนแม่งเลยใครวะเนี่ยใครดู <laughs> โอเคครับเรียบร้อยครับตาที่สองนะครับจบไปเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตาต่อไปกันเลยนะครับตาสุดท้ายของเรา เหนื่อยเหมือนกันในการพากย์เสียงเนี่ยใช่ไหม <laughs> เป็นหวัดด้วย ตัวนี้ที่ follow เนี่ยเล่นยากจริงนะจะบอกเลย ยากแบบยากชิบหายอะยากแบบยากมากๆอะคือผมบ่นอะไรวะเนี่ย <laughs> เออคลิปนี้คือผมบ่นเยอะมากเลยอะโอเคไปทงสองเหมือนเดิมนะครับอยู่กับด่านเดิมไม่ไปไหนเลยว่ะสามตาแม่งมีแต่ด่านเดิมมีด่านเดียววะเนี่ย เออ เดี๋ยวรอตรงนู้นใครเอ่ยมาเอฟท็อกโดนไม่โดนด้วยโอ้โหโคตรแรงมาดิอุ้ยโอ้โห เดี๋ยวเราทำนี้ก็แตกได้นะครับถึงเราจะล้มก็ตามแต่เราก็ยัง ได้อันนี้มานะครับได้เขาเรียกอะไรนะเสริมแกร่งมานะครับ sparking dodge หนึ่งทีอุ้ย อึบอึบ มาอีกแล้วอุ้ยโอ้โหพลาดว่ะกดผิดมาบินบินแล้วเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เออใครอุ้ยมีไอ้นี่ด้วยโรเจอร์โรเจอร์ตก meta ไปแล้วมาหน่อยอุ้ยโอ้โหเด้งสองทีเลยว่า มา มาใหม่มาใหม่ มาใหม่ตรงไหนดีเอ่ยตรงกลางโดนกูแน่โดนกูแน่ตรงกลางใครอยู่อึ๊บเอออุ้ยโอ้โหไม่แตกเลยไม่มีใครแตกเลยวะ ไม่แล้วเขาล้มกันปะเขาล้มมันอยู่นะบักล้มอยู่นะครับไอดีใหม่แล้วไอดีใหม่แล้วเราติดบูทนะครับโอกาสดีของเรานะตอนนี้ตอนนี้โอกาสดีของเราแต่เพื่อนทำล้มหมดเลยนะครับ <laughs> เพื่อนทำล้มหมดเลยนะตอนนี้อึ๊บ เออไปเข้าด้วยนะครับตอนนี้อุ้ยโอ้โหเสริมแกร่งแล้วหมดนะต้องถอยก่อนนะครับ ไม่มาติดสถานะอะไรยุ่งนะครับเราแตกแน่นะครับ ตอนนี้เราอู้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 ใจเย็นพวกใจเย็นพวกเขาจะติดบูทว่ะเราไงวะอือโอ้โหเรียบร้อยนะครับอุ้ยมีจาบราจาบราไอตัวนี้ก็โดนจาบราเหมือนกันนะอุ้ยถูกดอนออกมา โดนจาบราเหมือนกันนะโดน skill สองทีเดียวก็น่าจะน่าจะเฉียดตายเลยนะผมจะบอกให้ เอออึ๊บอึ๊บอุ้ยมันสั้นต่อยสั้นยังวะเออเออขอโทษทีนะชัดแกบสั้นนะเพื่อนใครวะน่ะอุ้ยไอ้ท็อกมาโดนซะหน่อยโอ้ชิบหายมันกระเด็นไปนู่นเลยเหรอวะกระเด็นไกลวะ อึ๊บเอออย่างน้อยก็โดนโอ้โหแตกเลยว่ะไม่เป็นไร เกิดมาอีกครั้งหนึ่ง มาสามสิบวิสุดท้ายตอนนี้อืบใช้สถานะสถานะอีกแล้ว ไม่ใช่ทำไมผมชอบพูดคำว่าสถานะวะมันคือเสริมแกร่งนะอุ้ยใครโดนแล้วโอ้โหสองตัวเลย แตกเลยสองตัวช่วยกันช่วยกันตอนนี้เราต้องช่วยกันแล้ว เราต้องช่วยกันดึงธงแล้วเพื่อน เราต้องช่วยแล้วเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนกันหมด ใครไปเนี่ยอุ้ยไอ้ดีมาไอ้ดีมาโอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วตอนนี้ถ้าจะแพ้ว่ะ เอ้ย ไม่มีใครดึงธงได้เลยนะครับจ้างมันแล้วตอนนี้อุ้ยไทยบูโดโอ้โหบูโดบูโดพี่เจ สุดยอดมากโอ้โห แจ๋ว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  นี่ฮาร์ดบอย เขายืนหนึ่งเลยแล้วเดี๋ยวนี้เขามาแรงนะครับ <laughs> โอเคครับชอบฝากติดตามด้วยนะครับเจอกันคลิปใหม่